สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ไอมาเข้าป่าที่สองจ้ะ ไอเห็นเห็ดดำ เห็ดดำมาเรียสเตทเป็นเทื่อแรกนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าด้วยความที่ไอบอกว่า ค่อนข้างที่จะ นี่จ้ะ เห็ดดำมาเลย ค่อนข้างที่จะแห้งเนาะ อยู่นี่เนาะ นี่จ้ะ เห็ดดำ แต่ว่าตรงนี้ชุ่มน้ำมากเลยป่าตัวนี้ ตัดไปเลย เดี๋ยวจะใส่ถุงแยก เห็ดดำจ้ะ บ่คิดว่าสิได้เก็บ เพราะว่าป่ามันแห้งอีหลี เอาไปหมกจ้ะ รอบนี้ หมกกินเอง แข็งนะ ขอนไม้ อย่านักโคนปะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดผึ้งป่าแถวนี้หลายหลาย เพียงแต่ว่ามันแก่จ้ะ บางเทื่อมันแก่มาก แล้วก็มันถูกสัตว์เตะกินเยอะมากเลย แต่มันก็ชุ่มน้ำอยู่นะ ตรงนี้เขาสัมปทานจ้ะ ขี่รถผ่านมา เห็นป่ามันงามเลยแวะ แต่ว่าเขาสัมปทาน ก็ไม่เป็นไร เห็นแล้วสามสี่ดอกจะเห็นเห็ดผึ้งนะ แต่ว่ามันถูกแมงเตะเนาะ ได้เก็บเห็ดดำเลย หมุ่นจ้ะตัวนี้ บรรยากาศเย็นดีดี หมาอยู่ไสเห่า บงบงอยู่หมา ดอกละปะ หมาเห่า เอา ได้พอหมกเสย จุ่มเดียวนี่ แสดงว่ามันต้องมีเห็ดเหลือง ถ้ามาสุ่มแบบนี้ ต้องมีเห็ดเหลืองแน่เลย โอ๊ย ตาย ตาย โอ๊ย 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 พ่อแม่เอ้ย เกาะหญ้าเกาะซาไปเนาะ นี่จ้า หมดหรือยัง ตัดตัวนี้ก่อนนะ เห็ดดำเสยเลย อาย นี่นะคะ โอ้ย ชุ่มน้ำจ้ะ จ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ โอเคป้า we come this way first. Maybe we find the big bolete. Come on. แต่ว่าพี่น้องเบิ่งนี่ สัตว์ป่าดุมากเลยเนาะป้าเนาะ เกงใน มาเห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดปีกเหยี่ยวอย่างเนาะ เทื่อแรกจ้ะ ไอเก็บ ไอสิเอาเมือซิมจ้ะ เหยี่ยวนกเหยี่ยวอย่างสักอย่าง ไอจำบ่ได้จ้ะ นี่จ้ะ นั่งลงเลยเถอะ ตัดไปเลยเนาะ
What is this?
I don't remember. Look like the wing of something. ไอสิเอาเมือซิมจะ เห็นสามดอกเนี่ย อันนี้เป็นโบเลตจ้า <laughs> ได้ไหม No, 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 no.
There is nothing.
พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งนี้ เห็ดผึ้งโคกนี่คือเป็นแนวนี้เนาะ ถึกแมง บ่ได้จ้ะ ได้แต่หัวมัน อ๋อ คือเป็นแบบนี้เนาะ ภาคสอง ภาคสองคือเป็นแนวนี้ อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะตัดป่าเนาะ อยู่นี่นะ โคกนี้เขาจะตัดป่าจ้ะ เออ ก็เลยแบบบ่ค่อยสวยปานใด โอเค โอเค ตอนนี้ได้บ่เนาะ โอ้ โน ไม่ได้แล้วอ่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดขอนน้ำผึ้ง โอ้โห เบิ่งนี่ มันแก่แล้วนะจ๊ะ แก่อย่างนี้เขาไม่นิยมกินแล้วจ้ะ มันแข็งเลยอะ เต็มเลย แต่อายบ่เอาเนาะ เพราะว่ามีในตู้เย็นอยู่จ้ะ everywhere เนาะป้าเนาะ ไปค่ะ ไปป่าใหม่ ป่านี้บ่เป็นตาย่าง มอง everywhere เลย มาป่าใหม่ เบิ่ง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 พี่น้องจ้าโอ้ย โอ้โห ขาแน่นมาก ตัดเลย I have to cut and after that I don't need to clean at home นะคะเนาะสวยมากเลย อันนี้เดียวกันนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ติดแล้ว First, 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 first. You come this way. I think it's here. No, no, no.
No, it's an old one.
No.
No? Ah, no.
นี่จ้า นี่จ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ โอเคปะ อันนี้เป็นป่าที่ไอเคยมาย่างรอบก่อนเนาะ ที่พวกไอพักอยู่มาเรียสแตดเนาะ เป็นป่าที่งามมากเลย แต่ไอไม่เข้าใจว่า แค่เบื่อแค่ดอกเดียวก็บ่มีจ้ะ เออ เดี๋ยวไอสิ เวลากับค่ำแล้วเนาะ ไอสิพาย่างๆ แล้วก็พาเมือจ้ะ จะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันบ่โอเค เดี๋ยวจะรวมเป็นคลิปเดียวเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเบิ่งทรงแล้วมันบ่คือจ้ะป่านี้เนาะ พี่น้องจ๋า ป่างามแฮง แต่ว่าบ่มีเห็ดจ้ะ ไม่มีเห็ดเนาะ แม้แต่ดอกเดียว แม้แต่เห็ดตายเบื่อยังหายากเลย ไอคิดว่ามันคงจบแล้วแหละ สิเมือแล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะเนาะ สำหรับวันนี้อายกับป๊าก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายป่ะ
Bye bye พี่น้องจ๋า
Show them. สวยงามมากเลยอะ แต่บ่มีเห็ด งง งง งงมาก ให้ขี่รถมา ออกมาจากป่าแล้วเนาะ ให้พ่อใหญ่หยุดรถเกือบบ่ทันจ้ะ นี่ โอ้โหย ดอกสวยด้วยนะ เห็ดผึ้งออกข้างทางจ้ะเดี๋ยวนี้นะ นี่ค่ะ ไป นี้ไอเอาสวยอันตรายมาฝากจ้ะ อันนี้เห็ดมาริโอนะจ๊ะเนาะ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวไอจะติดให้เด้อจ้ะเด้อ เห็ดชนิดนี้พิษร้ายแรงที่สุด กินแล้วตายเลยจ้ะ ดับแนว ดับแนวอีหลีเลย งามแฮงมื้อนี้ งามคักงามแน่ โพดโพอีหลีความงามของเธอ แล้วก็อันตรายที่สุดด้วยนะ นี่แหละที่เขาเอิ้นว่าสวยอันตรายจ้ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ ว้าย น่ากลัวมาก เห็ดดินจ้ะ อันนี้เป็นข้างๆ ตรงที่ไอจอดรถเลยเนาะ คนค่อนข้างเดินเยอะจ้ะ ถ้าถามว่าไผถอน ไอถอนมือบอนมากเลย มันตะปุตะปิเนาะ น่ารักมาก โอ้ย เห็ดดินแข็ง น่ากินมากเลย บ่ถอนละ ไป ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดตะปูนะจ๊ะ เห็ดตะปูสีเทากินได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไอจะให้เบิ่งเด้อ มันจะคล้ายๆ เห็ดฟองน้ำข้างในเนาะ มันก็จะคล้ายๆ สีขาวคือกันจ้ะ นี่จ้ะ แต่ถ้ามันเป็นแบบว่าแก่ๆ แล้วกินบ่ได้เลยจ้ะเด้อ แต่อันนี้ยังกินได้ เดี๋ยวไอจะขึ้นชื่อภาษาอังกฤษให้พี่น้องศึกษาเพิ่มเติมนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ กำลังเกิดตามสนาม เห็ดชนิดนี้จะเกิดตามสนามจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวไอสิเบิ่งจ้ะ นี่ เห็ดตะปู ขาวก็กินได้ สีน้ำตาลก็กินได้ หาเห็ดที่เป็นคู่พิษยากจ้ะ เห็ดชนิดนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะยากมาก เห็ดคู่พิษ ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็สิมีควันออกมา อันนี้คือเริ่มแก่แล้วจ้ะ นุ่มๆ อันนี้เริ่ม อันนี้กินได้อยู่ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดถั่ว นี่ก็ใครถอน อายจ้ะ ถอนไปอย่างเพื่ออย่างบ่รู้ บ่รู้คือกันจ้ะ ไปจ้า ถั่วอีกหนึ่งดอก เห็ดถั่ว นี่จ้ะ กำลังกินเลยได้นี่ แต่มันมีดอกเดียวเนาะ มันอยู่ใกล้ๆ ตรงที่เฮาย่างในแคมป์แบบนี้ ถ้าตรงพุ้นเนาะ ตรงคอกงัว ตรงพุ้นที่ไอเคยไปเก็บ แต่ตรงนั้นมันสะอาด เก็บกินได้ แต่ตรงนี้นะ เห็ดแชมปิญองก็เกิดหลาย เห็ดถั่วก็เกิดหลาย แต่เฮาบ่กล้ากินหรอกจ้ะ ทั้งคนทั้งหมาเนาะ เออ อันนี้ก็เป็นเห็ดแชมปิญองจ้ะ แก่ตายแล้วเนาะ แชมปิญองนี่ นี่จ้ะ อันนี้เห็ดตะปู เห็ดตะปูที่ไอบอกนี่กินได้นะคะเนี่ย เห็ดตะปู เห็ดตะปูกินได้จ้ะ สีขาวก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ สีน้ำตาลก็อีกหนึ่งชนิดค่ะ นี่เนาะ บ้านเฮาเพิ่นจะนิยมเอาไปหมกจ้ะ เห็ดตะปูนี่เอาไปหมกเนาะ น่ารักมากเลย พวกนี้ ว้าว โรคจิตจ้ะ เห็นเห็ดแล้วมักถอน ก็เป็นเห็ดที่ไอได้มามื้อนี้เนาะ นี่จ้ะ ขอโทษนะจ้ะ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง เพราะว่าเมมมันกะสิหมดเนาะ ไอคัดเลือกเอาวิดีโอ บางวิดีโอก็ต้องลบถิ่มจ้ะ โอ้ย เสียดายขนาดเลย เบิ่งขาตัวนี้เนาะ นี่จ้ะ งามมากเลย โดยส่วนมากแล้วขาก็สิบ่ค่อยได้ จะตัดออกแบบเคิ่งต่อเคิ่งเลย คือประมาณนี้เลย บางอันขนาดตัดออกเคิ่งแล้วยังแบบ ยังเจอหนอนอะ นี่ เดี๋ยวก็ค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งจ้ะ มันบ่ฟินจ้ะ ถ้าว่าตัดเห็ดที่บ่งามเนาะ ถ้าเห็ดที่เกิดในก้อนหินแบบนี้นะ มันสิได้อยู่ แต่ถ้าเห็ดเกิดในมอสแบบนี้นะ มันส่วนมากแล้วมันจะมีแบบอันนี้จ้ะ มีแมงนะจ๊ะเนาะ โอเคพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย